มาฝึกวิทยายุทธกันหน่อยครับมาลุย ข้อหนึ่งบอกว่าจงพิจารณาประพจน์ไอ้ก้อนเนี่ยมีค่าความจริงหรือเท็จโอเคป่ะอ่าจำได้ไหมพี่เบิร์ดบอกว่าตัวนี้เป็น x ก็ได้ถูกป่ะสาม สี่ ห้าเนี่ยเป็น x ก็ได้ x หรือสาม สี่ ห้าจะเป็น y ก็ได้ถูกป่ะเป็นได้ทั้งหมดเลย โอเคเนาะตัวนี้คืออะไรครับชายทุกคนคู่กับหญิงทุกคนถูกป่ะแสดงว่ามันต้องเช็คทุกคนเราต้องไปพยายามจำได้ไหมเมื่อกี้ให้ทริคไปแล้วก็คือไอ้ตัวนี้เป็นเท็จง่ายพยายามทำให้มันเป็นเท็จสิเราลองดูครับอ่ะเราลองมาดูกัน ถ้าเราจะทำเต็มๆเนี่ยเราก็ต้องเช็คครับอ๋ออ่ะพี่เบิร์ดทำเต็มๆให้ดูก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปพยายามจับผิดกันชายสามไปคู่กับหญิงอะไร หญิงสาม หญิงสี่ หญิงห้า โอเคป่ะชายสาม คู่กับหญิงสามหญิงสี่หญิงห้าลองดู ถ้าลองดูครับ y กำลังสองเนี่ยสามกำลังสองคือเก้าอยู่แล้วยิ่งไปบวกยังไงก็มากกว่าเจ็ดจริงไหมจริงครับสี่ ห้าไม่ต้องพูดถึงโอเคป่ะยิ่งมากอยู่แล้ว ต่อไปชายสี่ล่ะ อร่อยไหมมีเกี๊ยวเลยไหมหิวหิวหิวชายสี่มีเกี๊ยวอ่าหญิงสามหญิงสี่ หญิงห้าน้องดูดิว่าเหมือนเดิมครับ สามกำลังสองมันคือเก้ามันเกินไปแล้วอะยังไงก็ถูกถูกป่ะ โอเคป่ะชายห้าก็ไม่ต้องคิดแล้วจริงๆก็ต้องถูกนั่นเอง สามสี่ห้า แต่ทีนี้ขอเขียนให้ดูให้มันละเอียดนิดนึงยังไงก็ถูกถูกป่ะยังไงก็มากกว่าเจ็ด เก็ตเนาะอันนี้คือวิธีทำเต็มๆโอเคเนาะเพราะฉะนั้นชายทุกคนคู่กับหญิงทุกคนจริงไหมจริงชัดเจนเพราะฉะนั้นจริงก็ตอบเลยครับตอบ true จริงครับ โอเคป่ะข้อหนึ่งก็จริงนั่นเองอ่ะดูต่อครับข้อสอง x กำลังสองลบ y มากกว่าสามอ่ะเราลองดูครับเหมือนเดิมเช็คเลยชาย ทุกคนคู่กับหญิงทุกคนอ่ะเช็คอะไรดีชาย ลบหนึ่ง หญิงลบหนึ่ง หญิงหนึ่ง หญิงสองอ่ะดูนะถ้า x เป็นลบหนึ่งลบหนึ่งกำลังสองเนี่ยมันคือหนึ่งอยู่แล้วถูกป่ะแล้วก็ลบด้วยลบหนึ่งครับ มากกว่าสามไหม เออเช็คแค่ตัวแรกเนี่ยหนึ่งลบกับลบหนึ่งก็คือ หนึ่งบวกหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคือสองครับสองมากกว่าสามจริงไหม บ้าเหรอเห็นป่ะสองมากกว่าสามไม่ใช่ พอไม่ใช่ปุ๊บเป็นไงครับมันไม่ใช่ชายทุกคนคู่กับหญิงทุกคนแล้วไงแสดงว่าตัวนี้ไม่ใช่ตัวเดียวไม่ใช่ตัวเดียวก็ผิดแล้วถือว่าตัวอื่นยังไม่เช็คเลยเช็คแค่ตัวเดียวถ้าไม่ใช่ปุ๊บผิดเลยไม่มีทางเป็นชายทุกคนคู่กับหญิงทุกคนแบบนี้ได้โอเคป่ะแบบนี้คือชายทุกคนคู่กับหญิงทุกคนแต่ตัวนี้มันคู่กันไม่ได้คู่เดียวก็ผิดเลยเห็นไหมพี่เบิร์ดเลยบอกว่าตรงนี้ไง or x or y มันเป็นเท็จได้ง่ายลองย้อนกลับไปดูทริคที่พี่เบิร์ดให้ไปเมื่อกี้เมื่อคลิปที่แล้วเนาะโอเคครับแสดงว่าตัวนี้ปุ๊บเป็นเท็จเลย false เก็ตเนาะอ่ะเรียบร้อยครับดูต่อข้อสาม some x some y เป็นไงชายบางคนคู่กับหญิงบางคนคู่เดียวก็พอเห็นไหมเป็นแฟนกันคู่เดียวพอแล้วอ่ะดูนะเหมือนเดิมครับพี่เบิร์ดเช็คอะไรเหมือนเดิมชายศูนย์อ่ะเช็คชายศูนย์ก่อนนะ ชายศูนย์ก็ไปคู่กับอะไรนะหญิงศูนย์ หญิงสองหญิงสามอ่ะดู ถ้าเราบอกว่าชายศูนย์หญิงศูนย์เนี่ยไม่มีทางได้เก้าถูกป่ะเพราะว่าตัวนี้ก็ไม่ใช่ตัวนี้ก็ไม่ใช่เพราะสองกำลังสองมันคือแค่สี่นี่ไงสามกำลังสองมันคือเก้า เก้าบวกศูนย์ก็คือเก้าแสดงว่านี่ใช่เลยเป็นแฟนกันคู่เดียวชายศูนย์คู่กับหญิงสามปุ๊บเป็นจริงคู่เดียวจริงเลยถูกป่ะไม่ต้องเช็คชายสองชายสามอีกถูกป่ะเพราะว่าเสียเวลาเราต้องการแค่ชายบางคนคู่กับหญิงบางคนพอได้ปุ๊บจบตอบได้เลยครับตรงนี้เป็นจริง เป็นจริงก็เรียบร้อยโอเคป่ะเรียบร้อยแล้วต่อมาดูต่อครับข้อสี่ ชายบางคนคู่กับหญิงบางคนอ้าวเช็คเหมือนเดิมมาเช็คชายหนึ่งก่อนละกันอ่ะเช็คชายหนึ่ง ชายหนึ่งอ่ะคู่กับอะไรนะหญิงหนึ่งหญิงสอง หญิงสามโอเคป่ะเราดูครับเฮ้ยตัวนี้มันหารกันนี่นะหนึ่งหารหนึ่งเนี่ยมันคือหนึ่งถูกป่ะไม่มีทางได้เก้าผิดตัวนี้หารกันปุ๊บมันจะคือหนึ่งส่วนสองตัวนี้ก็คือหนึ่งส่วนสามยังไงยังไงก็ไม่มีทางได้เก้าผิด ข้ออื่นจริงๆก็เหมือนกันนะไม่ต้องคิดแล้วถ้า x สองเนี่ยคือ y หนึ่ง y สอง y สามเนี่ยยังไงมันก็หารปุ๊บเป็นเศษส่วนไม่มีทางได้เก้าอยู่แล้วผิดผิดผิดเหมือนกันครับชายสามก็เหมือนกันไม่มีทางได้เก้าถูกป่ะเพราะฉะนั้นเป็นไงครับคู่เดียวก็ยังไม่มีเลยพอไม่มีปุ๊บเราก็ตอบทันทีว่าเป็นไงครับเป็น false นั่นเองเป็นเท็จนั่นเอง โอเคป่ะเก็ตเนาะไม่มีอะไรเห็นไหมง่ายไหม ง่ายไม่ยากหรอกขอให้เราเข้าใจหลักการของมันนั่นเองโอเคเนาะลุยข้อห้าต่อ ข้อห้าครับเป็นไงครับ all x some y คืออะไรชายทุกคนคู่กับหญิงบางคนถูกป่ะอ้าวเราเขียนก่อนเลยชายทุกคนก็มีอะไรบ้างอ๋อ ชายลบหนึ่งไปคู่กับหญิงบางคนแล้วก็ดูซิมีอะไรชายลบหนึ่ง y เท่ากับอะไรลบหนึ่ง ศูนย์หนึ่งจริงๆไม่ต้องเขียนแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่าเขียนชายไว้เพราะว่าเขาต้องการชายทุกคนชายลบหนึ่งชายศูนย์แล้วก็ชายหนึ่งเขียนแบบนี้ไว้แต่อันนี้พี่เบิร์ดขอเขียนแจกให้ครบแล้วกัน คู่กับหญิงบางคนครับดูนะลบหนึ่งไปบวกกับอะไรถึงจะได้ศูนย์ครับลบหนึ่งก็ต้องมาบวกหนึ่งถูกไหมอันนี้คือจริง ที่เหลือก็ไม่จริงถูกปะโอเคปะ ชายลบหนึ่งมีคู่แล้วชายศูนย์ล่ะมีคู่ไหม ชายศูนย์ก็ต้องคู่กับหญิงศูนย์ถูกป่ะบวกกันถึงจะได้ศูนย์ถูกป่ะ ชายหนึ่งอ่ะชายหนึ่งก็ต้องไปคู่กับหญิงลบหนึ่งถูกป่ะบวกกันถึงจะได้ศูนย์โอเคป่ะเพราะฉะนั้นเป็นไงครับชายทุกคนคู่กับหญิงบางคนจริงไหมจริงนั่นเองเห็นไหมชายลบหนึ่งชายศูนย์ชายหนึ่งมีคู่คู่กับหญิงบางคนของเขานั่นเองเพราะฉะนั้นครับตรงนี้ก็เป็นไงจริงไหมถูกหรือถูก น้องบอกว่าไม่มีตัวเลือกให้ผมเลยให้หนูเลยครับพี่ถูกเลยครับพี่น้องนะถูกหรือถูกก็ถูกเลยครับโอเคป่ะง่ายไหมง่ายมากๆง่ายมวกๆเลยต่อไปข้อหก อันนี้คืออะไรชายทุกคนคู่กับหญิงอะไรครับหญิงบางคนอีกแล้วอ่ะเราเขียนชายให้ครบเลย ชายอะไรบ้าง ชายลบสองชายอะไรอีก อ่ะแบ่งให้เขาก่อนแบ่งให้เรียบร้อยอ่ะชายละชายศูนย์อ่ะแบ่งอีกอ่ะ ชายสองอ่า ไม่มีชายสี่แล้วน้องบอกว่าเริ่มอิ่มแล้วพี่ไม่อยากกินชายสี่หมี่เกี๊ยวนะอ่ะน้องดูครับชายทุกคนไปคู่กับหญิงบางคนน้องดูสิเออ ถ้าเราบอกว่าเรายังไม่แม่นเราเขียนแบบนี้ได้ไหมพี่ y ลบสอง y ศูนย์ y สองแล้วค่อยเช็คได้ไหมก็บอกว่าย่อมได้ย่อมได้ น้องดูครับว่า y น้อยกว่า x เออมีไหม อะไรน้อยกว่าลบสองอันนี้ y น้อยกว่า x ดูนะ x อยู่นี่ถูกป่ะ x อยู่นี่ แล้วเราดูซิว่าเฮ้ย ตรงเนี้ยถ้าเราดูว่าเฮ้ย y น้อยกว่า x เออมีอะไรน้อยกว่า x ไหม ลบสองน้อยกว่าลบสองไหม ไม่ใช่ถูกป่ะ โอเคป่ะ แล้วศูนย์ล่ะ ศูนย์น้อยกว่าลบสองไหมไม่ใช่ศูนย์มันมากกว่าลบสองถูกป่ะ สองล่ะน้อยกว่าลบสองไหมก็ไม่ใช่ถูกป่ะโอเคป่ะไอ้พวกเนี้ยมันเป็นไงครับ y มันมากกว่า x ตัวนี้ y มันมากกว่า x อยู่แล้วถูกป่ะอันนี้ไม่ไม่ใช่ถูกป่ะไม่มีเลย เออศูนย์น่ะ x เป็นศูนย์ y มากกว่า x มีไหม โทษทีตัวนี้คือ y y น้อยกว่า x ถูกป่ะนี่นี่ y น้อยกว่า x นะไอพี่ไว้วงไว้ให้ เราหา y เออตัวนี้เราจะเห็นไหมมันมี y อะไรครับ y ลบสองถูกป่ะ เก็ตเนาะเก็ตเนาะถ้า y เท่ากับลบสองเนี่ยครับลบสองมันน้อยกว่าศูนย์อย่างนี้จริงไหมลบสองน้อยกว่าศูนย์ก็จริงถูกป่ะอันนี้มี y ลบสอง โอเคป่ะถ้าศูนย์น้อยกว่าศูนย์ก็ไม่ใช่ถูกป่ะถ้า x เป็นสองครับอ่า x เป็นสองนี้ก็มีเยอะเลย y เป็นอะไรได้ y ก็เป็นลบสองก็ได้เพราะว่าลบสองก็น้อยกว่าสองถูกป่ะหรือว่า y เป็นศูนย์ก็ได้ถูกป่ะอันนี้ก็มีถูกป่ะแต่ถามว่าใช่ชายอ่าชายทุกคนคู่กับหญิงบางคนไหมก็บอกว่าไม่ใช่ครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตรงนี้เป็นไงครับตัวนี้ไม่มีคู่ถูกป่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ผิดอยู่ดี มันไม่ใช่ชายทุกคนคู่กับหญิงบางคนเพราะว่าอันนี้ไม่มีคู่เลยถูกป่ะเพราะว่าตัวนี้ไม่มีอะไรที่น้อยกว่าลบสองแล้วลบสองก็ น้อยกว่าลบสองไม่ได้ถูกป่ะเพราะว่าถ้าถูกเนี่ยมันก็คือลบสองน้อยกว่าเท่ากับลบสองนั่นเอง โอเคป่ะ ไม่ใช่ชายทุกคนคู่กับหญิงบางคนก็ผิดเลย get เนาะ get เนาะโอเคป่ะอ่ะลุยต่อครับลุยต่อ ข้อเจ็ดเนี่ยเราจะเช็คแบบเมื่อกี้ก็ได้เราก็ไปหาอะไรครับชายบางคนคู่กับหญิงทุกคน โอเคป่ะอ่ะพี่เบิร์ดทำให้ดูแล้วกันข้อนี้ ถ้าชายบางคนคู่กับหญิงทุกคนพี่เบิร์ดบอกว่าเอาชายศูนย์ก่อนได้ไหมอ่ะ ชายศูนย์ก็ไปคู่กับหญิงอะไร หญิงศูนย์ หญิงหนึ่ง หญิงสอง หญิงสามถูกป่ะดูนะศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ถูกป่ะได้ y จริงไหมได้ y จริง ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งได้ y จริงไหมได้จริงถูกป่ะศูนย์บวกสองได้สองได้ y จริงไหมจริงศูนย์บวกสามได้สามก็คือได้ y จริงไหมจริงถูกป่ะแต่ถ้าเราทำตรงนี้พี่เบิร์ดบอกว่ามันช้า น้องดูสิว่าเคยให้วิธีลัดไปแล้วน้องก็ย้ายมาลบสิถูกป่ะน้องก็จะได้ x บวก y เท่ากับ y ย้าย y มาลบน้องก็จะได้ x เท่ากับศูนย์ถ้า x เท่ากับศูนย์เนี่ยมันจะเป็นจริงเสมอเลยนี่เห็นไหมมันจะเร็วกว่าเพราะฉะนั้นตัวนี้ครับเป็นจริงปุ๊บก็ตอบไปทันทีว่า true เป็นจริงนั่นเอง โอเคปะเรียบร้อย เร็วเนาะถ้าตัวนี้ช้าตัวนี้จะเร็วย้ายข้างสมการเร็วกว่า เร็วกว่า โอเคเนาะอ่ะลุยต่อครับ เหมือนเดิมครับถ้าเราเอาตัวเลขไปแทนมันช้าพี่เบิร์ดเคยสอนไปแล้วให้ทำไงนะให้ย้ายข้างสมการมา ดู ถ้าเราย้ายปุ๊บมันจะเป็น x y แล้วก็ลบ y เท่ากับศูนย์ถูกปะ ดึงอะไรออกมาดึง y ออกมาครับเราจะได้เป็นอะไรครับ x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ถูกปะอ่ะลองคูณเข้าไปเป็น x y ลบ y เหมือนเดิมแสดงว่าตัวนี้จะได้อะไรครับ y เท่ากับศูนย์แล้วก็ x เท่ากับหนึ่ง คำถามคือมี x เท่ากับหนึ่งไหมไม่มีถูกป่ะเมื่อไม่มี x เท่ากับหนึ่งตอบไปทันทีว่า false นั่นเอง เพราะว่า x ไม่เท่ากับหนึ่งถูกป่ะ x เท่ากับหนึ่งแต่ตัวนี้ไม่มี x เท่ากับหนึ่งนั่นเองก็เลยตอบ false ได้เลยใครไม่เชื่อไปแทนดูนะ x ศูนย์ x สาม x สี่ถูกป่ะน้องจะหาว่าชายบางคนคู่กับหญิงทุกคนเนี่ยไม่มีเพราะว่าไม่มีชายหนึ่งนั่นเอง โอเคป่ะจบแล้ว โอเคเนาะถ้าทำปุ๊บโอ้โหยาวมากเลยอ่ะลุยต่อครับ ข้อที่เก้าครับน่าสนใจน่าสนใจข้อเก้าบอกว่าจงพิจารณาประพจน์ไอ้คนนี้ชายทุกคนไปคู่กับหญิงอ่าโทษทีชายบางคนคู่กับหญิงทุกคนถูกป่ะโอเคเนาะมีค่าความจริงหรือเป็นเท็จครับเขาเขากำหนดมาให้ว่า u ในเอกพจน์สัมพัทธ์เท่ากับจำนวนเต็มลบทีนี้น้องก็ไปกำหนดกันครับจำนวนเต็มลบคืออะไรจำได้ไหมอันเนี้ยเขาให้มาแบบบอกเงื่อนไขน้องก็ไปแจกแจงสมาชิกซะ universe คือนี่ จำนวนเต็มลบมันก็จะไล่ไปอะไรครับลบหนึ่งลบสองลบสามไปเรื่อยๆถูกป่ะจนถึงอะไรครับ infinity นั่นเองโอเคป่ะ get เนาะ get เนาะ ถ้าเราไปพยายามหาว่าชายบางคนไปคู่กับหญิงทุกคนเนี่ยเราจะบอกว่าเฮ้ยมันก็ต้องหามันเยอะไหมเยอะครับเพราะฉะนั้นพี่เบิร์ดเลยบอกว่าเฮ้ยเราก็ทำแบบนี้ดิพิจารณาสมการซะ พิจารณาสมการซะลองดูนะพี่เบิร์ดย้ายข้างแบบนี้ครับ ตัวเนี้ยเราก็ย้ายไปเราจะได้เป็นอะไรครับ ย้ายลบ x กำลังสองไปบวกถูกป่ะโอเคเนาะแล้วเราย้ายห้ามาลบครับเราก็จะได้ว่า y ลบห้ามากกว่า x กำลังสองแบบนี้ย้ายข้างปกติเลยโอเคป่ะสลับแบบนี้ครับเราจะได้ว่า x กำลังสองเนี่ยน้อยกว่า y ลบห้า โอเคเนาะจำได้ไหมพี่เบิร์ดบอกว่าอะไรยกกำลังสองเนี่ย อะไร กำลังสองเนี่ยมันจะต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์เสมอโอเคป่ะ อะไรกำลังสองมากกว่าเท่ากับศูนย์เสมอ ซึ่งมากกว่าเท่ากับศูนย์เนี่ยยังไงก็เป็นศูนย์หรือว่าเป็นบวกถูกป่ะดูนะยังไงก็เป็นศูนย์หรือว่าเป็นบวกแน่นอน ฝั่งนี้ เก็ตเนาะแล้วน้องดูครับว่า ตรงเนี้ยพี่เบิร์ดบอกไปแล้วว่ามันเป็น x ก็ได้เป็น y ก็ได้ถูกป่ะ ถ้าเป็น y เป็นจำนวนติดลบและยังลบไปอีกห้าน้องว่าเป็นบวกเป็นลบมันต้องเป็นลบถูกป่ะ ยังไงฝั่ง อ่าฝั่งซ้ายเนี่ยต้องเป็นบวกฝั่งขวาต้องเป็นลบและเราบอกว่าเฮ้ยบวกเนี่ยน้อยกว่าลบเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้เมื่อเป็นไปไม่ได้ปุ๊บก็ผิดไปเลยครับ false ทันทีเห็นไหมน่าสนใจเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ false ครับ โอเคป่ะเพราะว่าอะไรกำลังสองเนี่ยมันต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์เต็มที่เนี่ยคือศูนย์แล้วก็เป็นบวกนั่นเองจำนวนบวกเนี่ยไม่มีทางน้อยกว่าติดลบเพราะว่าตัวเนี้ย มันเป็นติดลบแล้วลบไปอีกห้า พี่เบิร์ดยกตัวอย่างครับสมมุติว่าตัวที่มากสุดของตัวนี้ y คือลบหนึ่งลบหนึ่งลบไปอีกห้ามันคือลบหกยังไงก็ยังติดลบอยู่เห็นไหม get เนาะ get เนาะแต่ x ครับสมมุติว่า x เป็นอะไรครับ x เป็นลบหนึ่งลบหนึ่งกำลังสองคือหนึ่งแล้วหนึ่งน้อยกว่าลบหกซึ่งไม่ใช่ถูกปะน้องไปแทนตัวอื่นก็จะผิดทุกตัวเลยนั่นเองเพราะฉะนั้นตอบ false โอเคเนาะโอเคเนาะอ่ะลุยต่อครับข้อสิบ ข้อที่สิบบอกว่าจงพิจารณาประพจน์ตัวนี้คืออะไรตัวนี้ให้มาสองอันนะน่าสนใจน่าสนใจ ชายทุกคนคู่กับหญิงบางคนโอเคป่ะอ่าและ x บวก y เท่ากับหนึ่งแล้วอ่าเชื่อมด้วยประพจน์ถ้าแล้วถูกป่ะ ชายทุกคนคู่กับหญิงบางคนเหมือนกัน x เท่ากับ y กำลังสองมีค่าความจริงเป็นเท็จ เมื่อกำหนดให้ universe เท่ากับจำนวนจริง โอเคเนาะอ่ะเราเช็คอะไรก่อนนี่ไง เช็คแค่ตัวไส้ข้างในก็พอถูกป่ะอ่ะพี่เบิร์ดมาเช็คตัวนี้ก่อนนะขอเขียนให้แบบนี้ all x some y x บวก y เท่ากับหนึ่ง โอเคป่ะอ่ะพี่เบิร์ดก็แค่เอาไส้ข้างในมาคลิกครับเพราะว่าเราต้องการเช็คทีละตัว x บวก y เท่ากับหนึ่งเนี่ยพี่เบิร์ดบอกว่าอ่ะถ้าพี่ย้ายฝั่ง y ไปลบแบบนี้ได้ไหม ได้ปะ ได้ถูกปะก็คือย้ายข้างสมการปกติ น้องดูนะว่าตรงเนี้ย x ของพี่เนี่ยเป็นจำนวนจริงไหม เออเป็นจำนวนจริงถูกปะอ่ะสมมติหนูนะอ่ะพี่เบิร์ด ถ้าน้องงงก็ดูนะ universe คือแบบนี้ จุดจุดจุดไปถึงใกล้ของมันก็คืออะไรนะลบสามลบสองลบหนึ่งอ่ะพี่เบิร์ดขอเขียนเป็นลบสองลบหนึ่งแล้วพอใกล้ๆแล้วก็ศูนย์ หนึ่งสองแล้วก็ไปฝั่งบวกก็คือจุดจุดจุดไปเรื่อยๆถึงตี้ลบตี้ถึงศูนย์แล้วก็ไปถึงตี้โอเคป่ะตัวนี้คือจำนวนจริง น้องดูครับ x ของพี่เนี่ยเป็นอะไรก็ได้แสดงว่า x ของพี่เนี่ยเป็นจำนวนจริง ถูกป่ะ หนึ่งลบกับ y y เป็นอะไรก็ได้ถูกป่ะลบกันเนี่ยยังไงยังไงก็เป็นจำนวนจริงไหม ยังไงยังไงก็เป็นจำนวนจริงอยู่ดี เมื่อเป็นจำนวนจริงปุ๊บไอ้ก้อนนี้ถูกไหมจริงครับก้อนนี้จริง เห็นป่ะก้อนข้างหน้าเป็นจริง เคลียร์ป่ะ get เนาะ get เนาะเห็นไหมเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่าเฮ้ยอ๋อ x เป็นจำนวนจริงเป็นอะไรก็ได้ y เป็นอะไรก็ได้เหมือนกันลบกันยังไงปุ๊บก็ยังเป็นจำนวนจริงก็ยังอยู่ใน universe x ทศพัฒน์อยู่ดีเคลียร์เนาะต่อมา x เท่ากับ y กำลังสองครับอ่ะพี่เบิร์ดเอามาเขียนตรงนี้ให้ all x some y ไม่งงเนาะไม่งงเนาะนี่ไง ชายทุกคนไปคู่กับหญิงบางคนยังไงชายทุกคนเนี่ยชายเป็นอะไรก็ได้ยังไงไปคู่กับหญิงบางคนหญิงเนี่ยบางคนมันต้องมีคู่อยู่แล้ว โอเคป่ะ get เนาะ get เนาะ น้องบอกว่าอ่ะถ้าสมมุติว่าแทนตัวเลขได้ไหมถ้าแทนตัวเลขน้องก็ดูสิว่าถ้าชาย x เป็นหนึ่งอ่ะดูนะ ชายเป็นหนึ่ง x เท่ากับหนึ่งน้องว่ามีคู่ไหม y ก็คืออะไร เออ y ก็คือศูนย์สินี่ก็มีคู่เห็นป่ะชายหนึ่งไปคู่กับหญิงศูนย์น้องก็แทนน้องจะแทนเรื่อยๆไหมล่ะถ้าน้องแทนเรื่อยๆพี่เบิร์ดบอกว่างานเข้ามันก็จะเยอะอะถูกป่ะแต่ถ้าเราใช้หลักการนี่อ๋อ x เป็นจำนวนจริงหนึ่งลบ y ก็ยังเป็นจำนวนจริงก็ยังอยู่ในนี้ปุ๊บก็ตอบได้เลยชายทุกคนคู่กับหญิงบางคนแน่นอนโอเคป่ะอ่ะดูต่อครับ x เท่ากับ y กำลังสอง อ่าดูนะ พี่เบิร์ดเอามาเขียนตรงนี้ให้ครับ คำถามคือ ดู x เป็นจำนวนจริงไหมเป็นจำนวนจริง y เป็นจำนวนจริงไหม เป็นจำนวนจริง แต่คำถามคือมันจะต้องเท่ากันแบบอันนี้ไหมไม่จำเป็นถูกป่ะพอน้องดูครับว่าไอตัวเนี้ย เราจะได้อะไรสมมุติว่า x เป็นจำนวนเต็มลบพี่เบิร์ดให้ x เป็นลบสาม ดูนะ x เป็นลบสาม เออแล้ว y อ่ะมีอะไรที่ยกกำลังสองแล้วมันได้ลบสามไหม เออไม่มีทางถูกป่ะน้องดูสิว่าเฮ้ยถ้า y เนี่ยเราบอกว่าเฮ้ย y เป็น ลบสามเหมือนกันเนี่ย y กำลังสองมันคืออะไรครับ y กำลังสองก็คือลบสามกำลังสองมันคือเก้าถูกป่ะอะไรกำลังสองก็ไม่มีทางติดลบถูกป่ะเพราะว่าพี่เบิร์ดบอกไปแล้วว่าอะไรกำลังสองก็จะมีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์เสมอ ซึ่งเห็นไหมว่ามันไม่มีทางเท่ากันเมื่อมันไม่ไม่มีทางเท่ากันแสดงว่าไอ้ก้อนเนี้ยก็ยังต้องเป็นเท็จนั่นเอง เก็ตป่ะมันไม่มีทางเท่ากันนั่นเองเพราะฉะนั้นจะบอกว่าชายทุกคนคู่กับหญิงบางคนแค่คู่เดียวเนี่ยมันยังไม่มีเลยถูกป่ะโอเคป่ะเก็ตเนาะเก็ตเนาะ อ่าเรียบร้อยเพราะฉะนั้นตัวนี้ครับเราก็จะได้ก้อนหน้าเนี่ยเป็นอะไรครับก้อนหน้าเนี่ยเป็นจริง เชื่อมด้วยถ้าแล้ว ก้อนหลังเนี่ยเป็นเท็จ จริงแล้วเท็จมันก็เลยเป็นเท็จนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท็จครับผมโอเคเนาะอ่ะอีกหนึ่งข้อข้อแถมข้อ test ละกัน Universe หรือเอกภพสัมพัทธ์เนี่ยคือลบหนึ่งศูนย์หนึ่ง ลบหนึ่งศูนย์หนึ่งนะก็คือ universe เท่ากับลบหนึ่งศูนย์หนึ่ง ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง โอเคป่ะ all x all y ชายทุกคนคู่กับอะไรคู่กับหญิงทุกคนอ่ะเราก็มาเช็คกันทีละข้อค่อยๆทำไปไม่ต้องรีบเนาะ x เป็นอะไรได้บ้าง อ่าชาย ลบหนึ่ง ชายศูนย์ชายหนึ่ง เขียนยังไงดีอ่าชายศูนย์ ชายหนึ่งแบบนี้ ถ้าลบหนึ่งปุ๊บเป็นไง ชายทุกคนคู่กับหญิงบางคนก็ถ้าจะหาจริงๆก็คือลบหนึ่งศูนย์หนึ่งแบบนี้ โอเคป่ะอ่าลองดูครับ ลบหนึ่งบวกลบหนึ่งคือลบสองลบสองบวกสองมันคือศูนย์ศูนย์มากกว่าศูนย์ไหมตัวนี้ถ้าหาปุ๊บมันจะได้ศูนย์มากกว่าศูนย์ปุ๊บก็ผิดแล้วพอผิดปุ๊บเป็นไงผิดเลย ผิดเลยปุ๊บก็ไม่เอาเห็นป่ะไม่มีทางเป็นจริงไม่ต้องคิดเห็นป่ะ มันไม่ต้องคิดทุกตัวนั่นเองโอเคป่ะข้อนี้ก็ผิดแล้วต่อมาครับชายทุกคนคู่กับหญิงบางคนอ้าวชายทุกคนอีกแล้ว คู่กับหญิงบางคนดูซิชายลบหนึ่งมีคู่ไหม ชายลบหนึ่งไปคู่กับอะไรครับอ่าถ้าไปคู่กับหญิงบางคนหญิงขอแค่คนเดียวพอ ถ้าไปคู่กับหญิงอะไร ไปคู่กับหญิงหนึ่งได้ไหม ถ้าไปคู่กับหญิงหนึ่งครับลบหนึ่งบวกหนึ่งจะเป็นศูนย์ศูนย์มากกว่าเท่ากับศูนย์จริงไหม จริงถูกป่ะจริง โอเคป่ะเช็คต่อครับ อ่ะเช็คต่อนะเช็คต่อ ถ้าเป็นอะไรครับ ชายศูนย์ ชายศูนย์ไปคู่กับหญิงอะไร หญิงศูนย์ก็จริงแล้วอ่ะถูกป่ะหญิงศูนย์ก็จริงแล้วถูกป่ะตัวนี้จริงตัวนี้จริง ชายหนึ่งครับชายหนึ่งก็ยิ่งจริงใหญ่เลยยังไงก็มากกว่าเท่ากับศูนย์ถูกป่ะคู่กับหญิงศูนย์ก็ยังจริงถูกป่ะแสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นจริง ต้องเป็นจริงแต่เขาบอกว่าเป็นเท็จปุ๊บก็ไม่ถูกถูกป่ะมันต้องเป็นจริงถูกป่ะแต่ตัวนี้บอกว่าเป็นเท็จดูดีๆนะดูดีๆโอเคป่ะข้อสองก็ผิดอีก ต่อไปข้อสามครับอ่ะเปลี่ยนสีให้นะ ข้อสามบอกว่าชายบางคนคู่กับหญิงทุกคน อ่ามีค่าความจริงเป็นเท็จอ่าดูนะชายบางคนคู่กับหญิงทุกคนพี่เบิร์ดบอกว่าให้เป็นอะไรดี เอาเป็นชายลบหนึ่งก่อนก็ได้นะชายลบหนึ่งคู่กับหญิงทุกคนจริงไหม อ่าแล้วก็ตีไป y เท่ากับลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งดู ลบหนึ่งเนี่ย ต้องคู่กับหญิงทุกคนลบหนึ่งบวกลบหนึ่งมันคือลบสองไม่มีทางเท่ากับหนึ่งผิดปุ๊บที่เหลือก็ไม่ต้องคิดแล้วครับไม่เอาถูกป่ะแสดงว่าชายลบหนึ่งไม่ใช่ก็ไปหาชายถัดไปเพราะว่าเขาต้องการชายบางคนคู่กับหญิงทุกคนชายศูนย์น่ะใช่ไหม ชายศูนย์ลองดูซิว่าอ่ะถ้าคู่กับหญิงลบหนึ่งปุ๊บเป็นไง ก็ไม่มีทางเป็นหนึ่งก็ผิดก็ไม่เอาแล้วถูกป่ะ ชายหนึ่งอ่ะ ชายหนึ่ง คู่ทุกคนไหมอ่ะลองดูซิ ถ้าเป็นหญิงเป็นลบหนึ่งปุ๊บก็ไม่ใช่อยู่เพราะว่าบวกกันก็คือศูนย์ไม่มีทางเท่ากับหนึ่งถูกป่ะแสดงว่าเป็นไงครับเป็นเท็จจริงไหม ชายบางคนคู่กับหญิงทุกคนก็จะเป็นเท็จเป็นเท็จปุ๊บตัวนี้บอกเป็นเท็จถูกไหมถูกนั่นเอง โอเคป่ะถูกเนาะอ่าต่อมาเช็คข้อสี่ต่อครับ จริงๆก็ตอบได้แล้วมันถูกต้องถูกป่ะเป็นเท็จก็ถูกต้องเลย ชายบางคนคู่กับหญิงบางคนอ่ะ ชายบางคนเช็คอะไรก่อน พี่เบิร์ดบอกว่า ชายหนึ่งได้ไหม ชายหนึ่งอ่ะดูนะ มากสุดเลยคือชายหนึ่ง คู่กับหญิงบางคนดูซิเอาเอาตัวมากสุดเลย หญิงหนึ่งเนี่ยถ้าหนึ่งบวกหนึ่งมันคือสอง สองยังมากกว่าสองปุ๊บเป็นไงครับ ไม่ใช่ถูกป่ะผิด เพราะฉะนั้นสักคู่เดียวเนี่ยก็ไม่มีสักคู่เดียวไม่มีตรงนี้ก็ต้องเป็นเท็จเป็นเท็จปุ๊บก็ถูกต้องครับตรงนี้ก็ถูกเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ให้ตอบถูกทั้งสามและสี่นั่นเอง ถูกทั้งคู่ไม่มีปัญหาเป็นข้อสอบเทสตัวอย่างนั่นเองโอเคเนาะอ่าพี่เบิร์ดก็สรุปไปให้หมดแล้วนะตัวบ่งปริมาณสองตัวมีวิธีการทำยังไงได้บ้างให้ทั้งทริคแล้วก็แบบฝึกหัดเพิ่มพลังยุทธไปแล้วโอเคป่ะอ่าเรียบร้อยครับผมสำหรับเรื่องตรรกศาสตร์ก็ยังเหลืออีกหนึ่งเรื่องเราจะเรียกว่านิเสธตัวบ่งปริมาณแล้วก็จะจบเรื่องตรรกศาสตร์แล้วครับผมโอเคเนาะอ่ามาถึงตรงนี้น้องจะเห็นว่าเฮ้ย พี่เบิร์ดนำเทคนิคคิดเร็วคิดลัดเนี่ยมาสอดแทรกให้เราอย่างมากมายแต่ว่าต้องขอเน้นย้ำแบบนี้นะทุกสูตรลัดเนี่ยมาจากวิธีจริง วิธีลัดที่ดีที่สุดก็คือจำได้แล้วก็ใช้มันให้เป็นนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปลุยเรื่องสุดท้ายกับนิเสธของวลีบ่งปริมาณจบไปแล้วกับคลิปดีๆที่พี่เบิร์ดนำมาฝาก ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามดีๆ น้องๆ อย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊งๆ เพราะเวลาที่พี่เบิร์ดลงคลิปใหม่ มันจะแจ้งเตือนน้องๆทันที